สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ชื่อนางสาวบุตกรแก้วยาค่ะชื่อเล่นชื่อบุ๋มค่ะพี่ชื่อนางสาวเกษณีทองวิเศษชื่อเล่นชื่อเกศค่ะศึกษาอยู่ชั้นปีที่4มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสุโขทัคณะทรัพยากรธรรมชาติและอุตสาหกรรมเกษตรหลักสูตรสัตวศาสตร์ค่ะสำหรับสาขาสัตวศาสตร์จะเน้นการเรียนการสอนด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการผลิตสัตว์ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติการไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงพันธุ์สัตว์โภชนะศาสตร์สัตว์ พืชอาหารสัตว์การผลิตสัตว์เศรษฐกิจและเทคโนโลยีการจัดการฟาร์มและผลผลิตสัตว์ซึ่งอาจเป็นสาขาหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับน้องๆหลายๆคนนะคะฟาร์มสัตว์ของเรานะคะถือว่าเป็นห้องเรียนขนาดใหญ่ทั้งสัตว์เคี้ยวเอื้องและสัตว์กระเพาะเดียวแปลงพืชอาหารสัตว์และมีอาคารปฏิบัติการกับห้องสรีระสัตว์ นอกจากการเรียนในห้องเรียนแล้วเรายังมีการเรียนการสอนนอกสถานที่เช่นการศึกษาดูงานที่โรงงานอาหารสัตว์มีการฝึกง,งานหนึ่งที่ฟาร์มสัตว์ฝึกง,งานสองและสหกิจศึกษาร่วมกับบริษัทเอกชนที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยนอกจากนี้นะคะหลักสูตรของเรายังมีกิจกรรมให้ทํามากมายเลยค่ะเช่นการแข่งขันฟาเซ่เป่าไฟขี่ม้าล้มโค การประกวดไก่พื้นเมืองและการประกวดควายไทยค่ะค่ะสาขาสตวศาสตร์เป็นสาขาที่หางานได้ไม่ยากเราสามารถทำงานได้ทั้งภาครัฐภาคเอกชนและธุรกิจส่วนตัวที่บ้านซึ่งภาครัฐจะประกอบไปด้วยนักวิทยาศาสาตร์นักวิชาการแลกโก็พนักงานข้าราชการปศุสัสตว์ ส่วนภาคเอกชนนะคะจะประกอบไปด้วยพนักงานส่งเสริมและก็สัตวบาลประจำฟาร์มส่วนพนักงานส่งเสริมเหมาะสำหรับคนชอบเดินทางชอบเที่ยวสุดท้ายก็คือธุรกิจส่วนตัวที่บ้านเราจะนำองค์ความรู้ที่เราเรียนมาไปต่อยอดและก็ประยุกต์ใช้ในธุรกิจของตัวเองได้ค่ะ